เออเห็นพี่เกตคุยว่าจะปล่อย
ฮัลโหลครับ
พี่เกตว่าไงครับพี่
เออ คือยังไงอ่ะ มันอยากมีปัญหากับพวกพี่เหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนนะ
ใครโดนห่อเนี่ย
เฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปก่อนพี่เกตอยู่
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมานะ
อ้าว
มันน้องโดนห่อ
โอเคงั้นก็งั้นก็ตามนี้นะพี่
ได้ได้ครับได้ครับ
แล้วแล้วเรื่องเงินจะให้วันไหนอะพี่
ให้ผมว่าตอนนี้
เออเดี๋ยวพี่จัดการเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จัดการให้เดี๋ยวพี่จัดการให้
เอาพี่แต่แต่แต่
ได้ตอด
ครับพี่
เลือกสองเลือกช้อยสองไอ้เรื่องนั้นใช่ไหมน้อง
ผมแล้วแต่น้องเลยครับให้มันตัดสินใจเลยผม ผมว่าจะผมจะพักแล้วเนี่ย
โอ้พักอะไรพี่เอามาให้ต้องหกสิบ
เอาไปพักไปอยู่กับไดมอนด์เฮดไง
เอามาจริงไหมล่ะ มาไหมล่ะ ได้มาดิเดี๋ยวพี่มาแล้วกันน้องพี่โดนห่อ
มีเรื่องเล่นอะไรยังไงอะบอกผมอะผมเล่นได้
ได้น้องได้น้อง
อยากให้รู้ความจริงแบบมันๆเป็นยังไงอะ
ได้ได้ป่ะ
ได้ครับพี่ชาย
ครับครับ
พี่เกตแรมเพจบ้านในนี่นะ
บ้าน
มาร์คจุดตัวที่ไหน
โนมันนี่เหรอโนมันนี่ไปดีไปดีไปดี
ไปเอ็มดีไปเอ็มดีไปเอ็มดีบอก
พี่เกตเพื่อนถูก
เอาดี
นี่ในวอล
แล้ว
แต่เราช่วยมันไม่ได้นะแต่เราช่วยมันไม่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปคุยเอง
จะไปดูเฉย
เ
ขึ้นไปสภา
เอาง่ายสุดท้ายเรียกไปอ่ะ
ใช่ไม่ใช่หมายถึง
ไม่ไม่มีใครไม่กล้าจ่ายหรอกยังไงก็ต้องจ่าย
ก็เท่ากับไอ SMD ไม่เล่นนะเตงเดี๋ยวเราจ่ายไม่ใช่ก็ไม่เล่นไง แต่ว่าเอาเขาเอาเงินไงเอาเงิน
ผมพูดจริงนะไอทางเอาเงินอ่ะคือทางที่เราเจ็บน้อยที่สุด
ใช่
คุ้มที่สุด
ใช่คุ้มคุ้มเราจริงนะ
ก็ตรงนี้ป่ะมันอยู่เนี่ย
เราไม่ได้โทรมาละ
น่าจะรอดแล้วมั้งรอดแล้ว
รอดเหรอมึงไม่เห็นนั่นอ่ะ
นี่ไง
ไม่ไปช่วยหน่อยเหรอ
ฮัลโหล
ช่วยไม่ได้ช่วยก็เฮียแล้ว
ฮัลโหลครับ
เราจะรู้ได้ไงอ่ะ
เอาก็มันมีคน
เราไม่รู้มึงจะรู้ได้ไงอ่ะ
นี่ไงมันโดนห่อไงโดนห่อก็คือ
ไม่เรารู้ก็แค่
อ่ะแป๊บนึงไอว่าว่าไงนะอเล็กไอ
เป็นโจรไงก็ไอฟิล์มเมื่อกี้มันขึ้นรถนีออนไง
ที่มันเคสเคสขึ้นโดนห่อเองได้ห่อน้องพี่ปะ
ใช่พี่ใช่ผมผมไม่รู้ว่าแก๊งไหนพี่
อืมอืมแล้วยังไงต่อครับห่อต่อปะหรือว่าไงครับ
ไม่ไม่ได้ห่อพี่ผมจะโทรมาถามพี่
บ้าป่ะอยู่ๆมาอุ้มมันไม่มาอุ้ม
อืมได้ได้ครับเนาะ
เผื่อมีคนนึกคึก
ครับครับนั้นนั้นปล่อยน้องพี่แล้วกันใช่ปะ
ได้ครับพี่เดี๋ยวปล่อยให้ครับ
หรือว่าโดนจับอยู่เนี่ยใช่ปะ
มีมีมีสี่ศพครับพี่ผมไม่รู้ว่าไดมอนด์เฮดหมดเลยหรือเปล่าครับพี่
เนี่ยเขาโดนจับอยู่
นั่นน่ะเห็นไหมล่ะหัวแดงน่ะลุกขึ้นมาแล้วน่ะ
มีมีทั้งหมดสี่ศพครับพี่เกตใช่ใช่ไดมอนด์เฮดหมดเลยไหมครับพี่สี่ศพ
ใช่ครับใช่
โอเคครับพี่เดี๋ยวผมปล่อยให้ครับพี่
นั่นเลยเห็นไหม
ได้ครับได้ครับ
ธนาคารไหม
เฮ้ยใครเขาโพสอะไรอ่ะพันธมิตรที่คุณคู่ควรคืออะไรอ่ะฮะอันนี้มันมันมัน
ไม่รู้
มันหมายถึงเราป่ะหรือไง
เอาดีตีเลยเหรอ
ฮะ
พันธมิตรที่คุณคู่ควร
เออ
คืออะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะเขามาแฟร์
ใครโพสอะ
แฟร์ที่เราคุยเมื่อกี้มีมีประชาชนอยู่กันเยอะเหรอ
ไม่มี
ไม่นะ
ไม่มีนะ
มีแค่ผู้หญิงเท่านั้นนะ
มันคือใครอ่ะมันหมายถึงใครอ่ะ
แต่ขับไปดูนะว่ามัน
แต่เดี๋ยวเขาปล่อยแล้วเขาโทรมาปล่อยแล้วเมื่อกี้อ่ะมาบอกเดี๋ยวเขาปล่อยหมดละ
ก็คือมันเป็นโจรถูกไหม
เต้เต้พาไปเบลวนหน่อย
ร้านอู่โอเวอร์
จะเป็นยากอะไรพี่แล้วก็แค่ ticket ไปถามว่ามันคือใครเนี่ยพี่พิมพ์แล้วโพสต์ทำไมเนี่ย
อะไรวะ
นี่ไงโจรพี่
ไหน
นี่ไง
ฮัลโหลยังไงน่ะหัวแดงแต่
ไอเบลยังโดนอุ้มอยู่เลยเบลอะ
ฮะ
เบลอะ
ไม่เบล
ไม่เคสอะ
ขึ้นนะ
ไอเบลโดนนะ
ใช่เหรอ
เบลยังโดนอยู่
แต่เหลือเคสเดียวพี่เหลือเคสเดียว
แต่แต่ผมเมื่อกี้ผมกับพี่สินไปช่วยตอสที่บ้านโฮมนี่มาแต่เหลือไอเบล
เอาแล้วเขาไม่ปล่อยเหรอพี่เกตยังไงของพี่เนี่ย
ไม่ไม่
เออเห็นพี่เกตคุยว่าจะปล่อย
ฮัลโหลครับ
พี่เกตว่าไงครับพี่
เออคือยังไงอ่ะมันอยากมีปัญหากับพวกพี่เหรอฮะ
กดกดพูดใหม่หน่อยครับพี่ไม่ได้ยินครับ
เออได้ยินไหม
ได้ยินแล้วครับ
คนอื่นน่าไม่น่าจะมีจีนะพี่สินก็ไม่ได้ซื้อจีไว้มีผมมีจี
เออแล้วไม่ซื้อจีกันไปด้วยนะ
ฮัลโหล
พี่หมอพี่อยู่ไหนพี่พี่มาแลนผมได้ไหม
ได้ได้ครับเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป ไปเดี๋ยวไอมันเรียกอยู่ที่กาลาดอะไอไอไปแลนน้ำเงินกันไอบอ
ไหวไหมเนี่ย
อ๋อไอ้เหี้ย
ป่วยเอ้ย
ต้องดูกูต้อมอ่ะ
ไอบอหวยเอ้ย
จะเลยอ่ะ
ฮัลโหลครับ
ม้ามันไม่มีลบไงไอ้เหี้ย
ฮัลโหลได้ยินพี่ปะ
ได้ได้ยินครับพี่เกตได้ยิน
ครับคือยังไงอ่ะน้องบอกจะปล่อยน้องพี่แล้วยังอุ้มต่ออยู่เลยน่ะ
ไม่ไม่ได้อุ้มแล้วครับพี่ปล่อยไปนานแล้วครับไม่ไม่มีแล้วครับ
แล้วคือล็อกดาวน์โนมันนี่คือใครยังไง
ไม่ใช่พี่ผมไปแหกคุกมาครับพี่แหกคุกให้เพื่อน
อ๋อแต่แต่จะปล่อยหมดแล้วใช่ไหม
ปล่อยหมดแล้วครับพี่ปล่อยหมด
ได้ครับน่าจะเป็นน้องพี่น้องพี่ไปปล้นพวกเองใช่ไหม
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
เออเออ
ผมไม่รู้ไงพี่ว่าว่าแก๊งไหนก็เลยลองอุ้มอุ้มก่อนแล้วก็โทรมาหาโทรหาพี่เกตก่อนนะ
ได้ปกติเองโทรมาถามไม่ใช่เหรอ
ไม่ปกติผมเอามาบ้านปุ๊บแล้วผมโทรหาพี่เกตเลยครับว่าว่าเป็น DMH เปล่าถ้าเป็น DMH ผมก็ปล่อยเลยครับ
ครับครับโอเค
ได้ครับพี่
ครับปล่อยหมดแล้วเนาะ
ปล่อยหมดแล้วครับพี่ปล่อยหมดแล้วครับ
ไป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 แลน้ำเงินกัน
ลงมาในกลุ่มแล้วพี่
ไปแลน้ำเงินกันปะไป
บอสอย่าลืมเรื่องคนวัยรุ่นนะบอส
ส่งไปแล้วส่งไปแล้ว
เขาปล่อยบิลแล้วใช่ป่ะพี่
ปล่อยแล้วปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
หายไปไหนก็ไม่รู้
แรงหมื่นคือแรงใครวะ
มา
ต้องไปไหนนะ
ได้เอ็มดี
น้ำเงินน้ำเงิน